สวัสดีค่ะ YG เล่นใหญ่จัดเต็ม MV Solo ของจีซู สเกลระดับฮอลลีวูด เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆตื่นเต้นตั้งตารอกันแทบไม่ไหวแล้วค่ะสำหรับผลงานเดี่ยวของพี่ใหญ่จีซูแห่งวง BLACKPINK ที่ล่าสุดเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์มีการอัปเดตความคืบหน้าผลงานโซโล่จาก YG โดยกล่าวว่า เพื่อรักษาสัญญาจีซูในตอนนี้กำลังถ่ายทำในต่างประเทศอย่างลับๆ โดยใช้ต้นทุนการผลิตสูงที่สุดในบรรดา MV ของ BLACKPINK ซึ่งในตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วในการเตรียมอัลบั้ม จึงคาดว่าจะปล่อยออกมาเร็วๆนี้ แน่นอนว่าหลังมีอัปเดตข่าวนี้ออกมาก็ทำเอาแฟนๆใจฟูทีเดียว ส่งข้อความ จีซู Solo is coming ขึ้นเทรนอย่างรวดเร็วเพื่อเป็นการสนับสนุน ในขณะเดียวกันบอดี้การ์ดของพี่ซูค่ะ ก็มีความเคลื่อนไหวออกมาอีกว่าได้โพสต์ภาพฉากในการถ่ายทำ MV ออกมาให้แฟนๆได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง โชว์โลเคชั่นลอสแอนเจลิสซึ่งเราได้เห็นสเกลการถ่ายทำที่ต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากๆระดับฮอลลีวูดเลยทีเดียว และนี่ค่ะก็เป็น spoil จาก MV Solo ของ Jisoo BLACKPINK ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชมกัน ก็มาคอยลุ้นรับชมไปด้วยกันค่ะ พี่ซูจะเป็นคนสุดท้ายของวงที่จะปล่อยผลงานเดี่ยว เชื่อว่าต้องปังแน่นอน ก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามสนับสนุนกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ